สวัสดีครับผม Jid RiD RiderZ ครับผม วันนี้ก็ กลับมากับสายแคร์ไลน์อีกแล้วนะครับผม แต่วันนี้ก็จะใช้ เป็นการ service กับรองเท้านะครับผม อันนี้อยากลองอยากความพิเรนส่วนตัวนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่า เรา ใช้ตัวของนิปปอนอยู่แล้วเนี่ย กับตัว Racing Suit ไปแล้วนะครับผม แล้วก็ทาง Racing Suit นะครับ มีสายอุปกรณ์ ด้านหล่อลื่นโซ่นะครับผม ก็เป็นตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็หมวกกันน็อกนะครับผม เป็น Rain Off นะครับผม เป็น Visor Rain Off นะ ก็เลย วันนี้เนี่ยอยากจะลอง ทำความสะอาดของรองเท้าบ้างนะครับผม เพราะว่า เห็นจากการใช้งานนะครับผมว่าสภาพ นี่คือการใช้งานจริงๆเลยนะครับผม ว่าสภาพมันจะเละขนาดไหนนะครับผม ตั้งแต่ลงสนามมา เดินเตะบ้างขูดบ้างอะไรบ้างนะครับผม ร่องรอยของการใช้งานจริงๆเลยนะครับผม อันนี้คือ แบบสภาพจริงๆนะที่หังใช้งานมาตลอดนะครับผม นี่ตรงนี้เริ่มเปิดแล้วครับผม ถ้าเกิดพื้นเริ่มอย่างนี้เขาจะใช้เป็นกาว เขาเรียกเป็นเทปครับผมมาล็อกเอาไว้นะครับผม แล้วก็ปิดเอาไว้กันนะครับผม เห็นไหมครับว่า นี่คือร่องรอยของการฝึกฝนนะครับผม หรือเปล่าวะ <laughs> ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับผม อันนี้ข้างซ้ายนะครับผมว่า ของหังนะครับว่าผ่านการใช้งานจริงๆนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้สไลด์ตอนนั้นช่วงนั้นก็ทั้งสไลด์ด้วยทั้ง ตอนเข้าโค้งก็ขูดด้วยนะครับผม ก็เลยทำให้ เวลาที่เราขับขี่จริงๆก็ได้ใช้งานจริงๆนะครับผม รอยจากการที่เราใช้งานจริงๆเลยนะครับผม มันก็ สกปรกอยู่เอาเรื่องนะครับผม วันนี้ก็เลยคิดว่าใช้ตัวสายแคร์ไลน์เนี่ยที่เป็นตัว ตัว cleaner นะครับผมในการ ทำความสะอาดนะครับผม ก็จะลองดู แล้วก็ใช้ความถนัดอย่างเดิมนะครับผม ก็เป็นผ้า นะครับผม ผ้าอย่างดี ผ้าชาโมอย่างดีนะครับผม แล้วแต่งบนะครับผม ของใครมีก็ใช้นะครับผม ถามว่ายังไงก็ดีครับผม นี่คือความอยากลองพิเรนส่วนตัวเลยครับผม อยากรู้ นะครับผม มันก็จะเป็นเหมือนเป็นครีมโฟมนะครับผม เราก็ทำความสะอาดเช็ดได้เลยนะครับผม วันนี้อากาศดีมากครับ แล้วก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ด้วยนะครับผม สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับผม จะสิ้นปีของ สองพันยี่สิบ แล้วนะครับผม กำลังจะขึ้นวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้ก็คือ จะเป็น วันขึ้นปีใหม่แล้วนะครับผม หังก็ขออวยพรผ่านคลิปนี้เลยนะครับผม ถึงพี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับผม สำหรับชาวไบเกอร์ทุกท่านนะครับผม ขับขี่ปลอดภัยนะครับผม ทุกเส้นทางนะครับ หรือใครที่กำลังสนใจเข้าสู่สายเส้นทางนี้นะครับผม ก็ ขอให้ได้ดังฝันนะครับผม หรือใครก็ตามนะกำลังฝันอยากได้ตัวพันอยากได้รถนะครับผมในฝันนะครับผม ก็ ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับผม ของหังก็ช่วงนี้ปีนี้ก็เป็นปีที่สำหรับสายได้ทำ YouTube มาก็ดีใจนะครับผมที่ สามารถได้ก้าวข้าม ตรงจุดนี้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ได้มาทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับผม แล้วก็ มันก็เป็นสิ่งที่หังรู้สึกว่าอยากจะทำมาตั้งนานแล้วครับผมแต่แค่ว่าเรา มีความกลัวเยอะนะครับผมมีความกังวลใจนะครับผมเพราะว่าเรา เป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง เขินกล้อง ไม่ชอบคนเยอะๆไม่รู้เป็นไรอันนี้สันสันดานของหังเองนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ อยู่ในที่ที่คนแบบพลุกพล่านนะครับผมอย่างเช่นงานมอเตอร์โชว์เป็นต้นนะครับผมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราเราชอบนะครับผมในงานอะไรอย่างเงี้ยเราชอบแต่ว่า ให้เจอคนเยอะๆเนี่ยหังหังมักจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยแบบว่า อ่าถ่ายถ่ายเสร็จแล้วก็รีบกลับนะครับผม เป็นสันดานไม่ค่อยดีนะผมอันนี้ต้องขอขออนุญาตบอกตามตรงนะครับผมเพราะว่า หังก็อยากทำด้วยความสบายใจนะผมคลิปทุกหังทำทุกอันนะครับผม เป็นสิ่งที่หังได้พบเจอมานะครับผมแล้วก็ ไม่ได้มี มีการ รับสปอนเซอร์ ใดๆก็ตามนะครับผมเป็น เป็นจาก หยาดเหงื่อแรงกายของเราทั้งนั้นนะครับผม ไม่ว่าจะตั้งแต่รถนะครับผมกล้องนะครับรองเท้าพวกนี้พวกอุปกรณ์ต่างๆที่หังใช้นะครับผม ก็สปอนเซอร์ก็คือพ่อแม่แหละครับผม <laughs> เราก็ ทำงานนะครับผมแล้วเราก็เก็บเงินสะสมมาเรื่อยๆนะครับผมจน ค่อยๆได้ในแต่ละชิ้นขึ้นมานะครับผม อันนี้เริ่มนอกเรื่องแล้วเนาะ ถือว่าเป็นการคุยแก้เหงาแล้วกันเนาะ ก็สังเกตไหมครับว่า อันนี้คือยังเช็ดแบบไม่ไม่ไม่ได้แบบ เอี่ยมๆมากนะค่อยๆเช็ดเองก็เห็นไหมครับว่า ความแตกต่างระหว่างอันเนี้ยยังไม่ได้เช็ดกับอย่างเงี้ยคือเช็ดแล้วแต่ก็ยังมีคราบที่มันยังไม่ออกหมดนะครับผมแต่ว่า มันก็ดูดีกว่าและเนื้อนูนุ่มกว่านะครับผม เห็นเลยนะครับผมว่าอันนี้คือให้เห็นแบบจะๆนะครับผมว่าเช็ดแล้วกับหลังเช็ดเป็นยังไงนะครับผม ทีนี้อยากจะลองเช็ดให้แบบมันดูเอี่ยมๆนิดนึงนะ แต่ถ้ามันเอี่ยมสุดแค่นี้ก็ต้องอย่าซีเรียสนะเพราะว่า หังก็เป็นคนที่ ถูๆแล้วก็นะครับผมอาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะสายงานเนี้ยบมากเท่าไหร่ก็คือ ทำเท่าที่ทำได้นะครับผม ก็จะค่อยๆทำความสะอาดไปนะครับผม วันนี้อากาศดีมากครับผม แดดดีแล้วก็ลมเย็นด้วยนะครับผมแถวนี้ ดีมากๆจริงๆชิลๆไปครับ อืม ก็ออก ก็เรียกว่าเอี่ยมขึ้นมาหน่อยนะสำหรับ ของ ข้อแตกต่างนะครับผม อันนี้เช็ดแล้วเนาะ กับอันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะครับผม นี่ก็จะสภาพดีขึ้นมาหน่อยนะครับผม ก็จะแบบ เหมือนมันก็มีความสะอาดมากขึ้นหน่อยนะครับผม แล้วก็มีความ ขาวๆขึ้นมานิดนึงนะครับผม แล้วเนื้อตรงนี้สังเกตได้เลยว่าตัวเนื้อเนี่ย texture ในการที่จะจับมันมันนะครับเนี่ยมันจะรู้สึกไม่กระด้างเหมือนกับ คู่แบบนี้นะครับผม อันนี้มันจะมีความรู้สึกว่าตัวหนังมันแข็งกว่าปกติ แต่ว่าอันนี้เนี่ย มันจะเหมือนแบบเหมือนมีมอยเจอไรเซอร์อยู่ บนตัวผิวของหนังมันแล้วนะครับผมทำให้ เอ่อ มันก็จะมีความนุ่มและชุ่มชื้นมากกว่าเดิมนะครับผม แต่ว่า อันที่เราไม่ให้ทำเนี่ยมันก็จะแบบแข็งๆเนื้อสักๆนิดนึงนะครับ รู้สึกผ้าจะหนาไปนะ มันจะเป็นตรงส่วนหนังที่จะเห็นผลชัดที่สุดเลยนะครับผม ตรงจุดพวกพลาสติกพวกนี้ก็ ระดับหนึ่งนะ อย่างว่าไม่ได้หรอกหังก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขาเท่าไหร่นะครับผม ใช้อย่างเดียวนะครับผม เราก็เลยจะเห็นสภาพที่มันแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ไม่เนียบไม่เนียบ แต่ที่จริงเราควรหลังจากใช้งานเสร็จเราก็ควรดูแลเขาให้ดีนะครับผม ดีที่สุดเลยครับผม สะอาดด้วยนะ แต่ของห่างตัวนี้ยังยังมีผึ่งแดดบ้างอะไรบ้างนะครับ มันก็เลย ไม่น่าจะเป็นอะไรเท่าไหร่ มีผึ่งลม ข้างซ้ายฝั่งนี้เอี่ยมกิ๊บเลย ไม่ค่อยได้สีนะครับผม เป็นหนักอยู่ตรง ฝั่งนี้แทนฝั่ง นี่คือฝั่งซ้ายเนาะก็ต้องเก็บ นี่ฝั่งขวาฝั่งนี้ก็จะเลี่ยมๆนะครับผม แล้วพื้นตรงนี้ก็จะแข็งมากนะครับผมเวลาเดินก็จะแบบเนี่ย ฟังเสียง เสียงมันแบบแข็งๆก้องๆนะเวลาเดินจะแบบตับๆเลยเนี่ย โอเค อืม ก็เอี่ยม เอี่ยมขึ้นมาในระดับหนึ่งเลย นะสำหรับหังถือว่า ผ่านครับผมของดี ว่าไม่ได้ว่าตัวนี้หังก็ใช้มาหลายปีแล้วนะก็ กี่ปีแล้ววะ หลายปีแล้วแหละเออ ตั้งแต่ยังขี่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ จนตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับผมเรียกว่าเป็นรองเท้า การ์ดสำหรับไว้เดินทางไกลก็ดีมากนะครับผม เวลาเดินทางไกลก็จะมีทั้งคู่เนี้ยที่เอาไว้ใส่ตอนเวลาขี่นะครับผมแล้วก็จะมีรองเท้าผ้าใบไปอีกคู่หนึ่งนะครับผม คือทำไมยังถึงไม่เลือกรองเท้าแตะเพราะว่าถ้าเป็นรองเท้าแตะเนี่ยบางทีมัน ขี่ไปซื้อกับข้าวซื้อของมากินในในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย มันไม่สะดวกอะแล้วก็ไม่ถนัดด้วยนะครับผมเข้าเกียร์ยาก เจ็บเท้าด้วยครับผมก็เลยเลือกเป็นผ้าใบแล้วก็เป็น คู่นี้ด้วยนะครับผม โอเคครับงั้นจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณที่ติดตาม รับชมกันมาตลอดนะครับผมแล้วก็ ผ่านปี หน้าไปด้วยกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ทางหน่อยนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ